ดีครับผมอู๋ไฮบริดคาร์นะครับก็วันนี้นะครับอยู่กันที่อู่ไฮบริดนะครับก็วันนี้จะมีเคสนะครับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอาการนะครับ ไฟเตือน check hybrid system โชว์นะครับ เป็นรถ Toyota Harrier นะก็สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับก็ฟังไว้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ ชอบใช้รถแล้วจอด ก็คือเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้จอด ในพื้นที่เป็นปูนหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นพื้นดินพวกนี้อันนี้เราเจออาการก็คือเนื่องจากเรามาเช็คดูเนี่ย ไฟเตือน check hybrid มันโชว์นะครับเราก็ทำการตรวจเช็คแล้วใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปอ่านดูก็คือเนื่องจากว่าค่าที่ตัว ช่องนะครับมันเขาเรียกว่า Data แบตนะครับมันจะมีฟ้องทั้งหมดรุ่นนี้มีทั้งหมด17 ช่องนะครับ34 เซลล์นะครับก็คือ ค่า แบตเตอรี่ได้ทำการตรวจเช็คเนี่ยมันหายไป2ช่องนะครับก็คือตัวกล่องควบคุมตัวเนี้ย ลองดูตัวเนี้ย สังเกตนะครับเห็นอะไรไหม มดนะครับมดเข้าไปทำรังแต่ทีนี้ผมจะพามาดูว่ามาทำไมมันถึงขึ้นไปทำรังและสาเหตุอะไรนะ ผมให้ดูก่อนอันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับที่ถอดมาที่เจออาการนะครับก็คือ ค่า Data แบตเนี่ย บางช่องเนี่ยมันหายไปนะครับ มันจะทำให้ตัวไฟเตือนเนี่ย check hybrid โชว์อันนี้เป็นแบบกล่องใหม่นะเบิกนะครับกล่องแท้นะดูนะครับ กล่องแท้นะครับกล่องนะครับ ใบนี้ก็ตกประมาณ 10,000 นะครับ มดทำรังแพงด้วย
อืม
ทำที่กล่อง
หาบ้านแพงจัง
ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตำแหน่งที่กล่องนี้มันอยู่ตรงไหน พาไปดูที่แบต กล่องนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ถอดจากรถนะ แบตมันจะอยู่อย่างนี้ครับกล่อง จะอยู่อย่างนี้เลย มันจะวางอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้ นะครับ ทีนี้สังเกตนะคันนี้แหละที่เจ้าปัญหาก็คือ กล่องตัวนี้มันจะเป็นหน้าที่นะครับตรวจจับนะครับกระแสไฟในแต่ละช่องเซลล์ ให้ดู นะครับเพื่อรายงานไปที่ กล่องตัวนี้นะจับมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเซ็นเซอร์ ที่ตัวแบตอยู่ใต้นี้นะครับแล้วก็รวมเข้ามานะครับ เข้ามาที่ปลั๊กแล้วก็กล่องตัวนี้สังเกตไหมมันจะมีคล้ายๆฝุ่น อันนี้คือขี้ดินนะเนี่ยตรงนี้ก็มี เนี่ยตรงนี้ เกิดจากว่า รถคันนี้ลูกค้านะครับ จอดอยู่ลักษณะที่จอดเนี่ยอยู่ที่ดินกับพื้นเนี่ย พอจอดที่ดินเนี่ยมันเหมือนกับลักษณะว่าพอมันมีความชื้นหรืออะไรพวกนี้มดนะครับมันหนีนะครับหนีฝนตกหรือหนีน้ำพวกนี้ เข้ามาที่รถนะครับเนื่องจากรถลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยได้ขับนะครับจอด ก็คือนานๆจะออกมาขับทีนึงนะครับลูกบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นบ้านสวนนะที่ผมถามดูนะไม่ใช่ว่ารถคันนี้ Harrier คันนี้เขาเป็นนะก็มีหลายคัน ที่เขาใช้อยู่ก็เป็นลักษณะเดียวกันมดก็จะขึ้นทำรังตามกล่องนะที่ผมหาสาเหตุมาให้ดูนะก็คือ คันนี้มันลักษณะประมาณนี้นะครับที่เจอปัญหานะก็เตือนเอาไว้นิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ใช้รถเนี่ยก็คือแนะนำนะครับจอดในที่ที่เป็นพื้นปกติแล้วก็มีหลังคานะครับ เวลาฝนตกหรือน้ำท่วมเนี่ยจอดนานๆนะครับกับพื้นดินก็เป็นไปได้นะครับมดมันอาจจะขึ้นมาทำรังนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวกล่องตัวนี้นะอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็เป็นไปได้เนื่องจากว่ามันมีความอุ่นนะครับ พอมันอุ่นปุ๊บเนี่ยมดพวกนี้ มันจะหาที่ขึ้นนะครับขึ้นมาทำรังในนี้พอมันทำรังปุ๊บมันก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเสียหาย อันนี้คือด้านในนะจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราแกะอันนี้ของใหม่อันนี้ของเก่ากล่องเป็นอย่างนี้ ดูไว้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ให้ลูกค้าดู นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะ ลูกค้า ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการจอดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ไฮบริดหรือไม่ไฮบริดนะแต่ในเคสไฮบริดอะตัวกล่องตรงนี้เจอบ่อยมากเลยนะกล่องควบคุมแบตเตอรี่ตรงนี้เจอบ่อยมากเลย มดมันชอบขึ้นจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับหรือว่า ถ้าเราเจอเคสอะไรที่แปลกๆเราก็จะมาเล่าสู่นะครับให้ลูกค้าเราได้ชมนะครับเพื่อจะได้รู้ไว้เป็นข้อ เวลาเราใช้รถเนี่ยก็ได้ระมัดระวังนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมอู้ให้ดิดคาก็ขอขอบคุณครับ